สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาแนะนำนะคะ ครีมนะคะโลชั่นทาผิวนะที่คุณนะคะสามารถใช้ทำให้ผิวขาวขึ้นฟื้นฟูผิวนะคะปรับสภาพผิวผิวที่แห้งกร้านนะคะจะค่อยๆนุ่มนุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะคะแล้วก็นุ่มนะแล้วก็สินค้าตัวนี้นะคะจะป้องกันแสงแดดได้ดีด้วยนะคะอันนี้อยู่ที่250 ml นะคะเดี๋ยวนุ่นจะมาลอง test ให้ดูนะนี่เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นแบบนี้นะ ถามว่าครีมทุกตัวที่นุ่นนำมาขายใช้เองไหมนะคะนุ่นใช้จริงทุกตัวนะคะถามว่าใช้แล้วจะขาวเลยไหมคุณต้องทาเป็นประจำนะคะอย่างต่อเนื่องไม่มีครีมไหนนะคะที่ทาแล้วจะขาวเลยนะคุณจะต้องพยายามนะคะทาบ่อยๆนะคะเพราะว่าถ้ามันขาวแบบขาวครั้งสองครั้งที่ทาเนี่ยมันอันตรายนะคะพวกนี้มันจะมีสารอันตรายอ่ะนุ่นให้ดูเลยไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าที่อยากถามจริงๆคือนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่รู้สึกว่าเขาคนนั้นของเพื่อนๆนะคะ มีอะไรที่อยู่ในใจแล้วอยากจะถามแต่ไม่ถามสักทีนะคะ เหมือนอยากจะถามแต่ก็ไม่ถามนะคะ หรืออยากรู้ว่าเขาอยากรู้อะไรกับเกี่ยวกับเราบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะนุ่นจะมีไพ่ให้คุณเลือก3กองนะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่าการอ่านไพ่คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสหรือเครียดมากเกินไปนะแล้วก็สำหรับ คลิปนี้นะคะ หรือคลิปทุกคลิปนะคะ สามารถดูได้ทุกเพศ แค่คุณเปลี่ยนสรรพนามเอานะคะ แล้วก็นุ่นก็ฝาก กูต้าวิปครีมนะคะ ครีมนะคะที่ทำให้คุณนะคะ ผิวขาวขึ้นนะคะ บำรุงผิวคุณด้วยนะคะ ขนาด 250 ml 290 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูตัวเลือกกันดีกว่ากองที่ 1 สีม่วงคริสตัลสีม่วง กองที่ 2คริสตัลสีฟ้า กองที่ 3คริสตัลสีเหลือง ให้คุณหลับตานะคะ แล้วคิดถึงใครคนนั้นนะคะว่าที่อยากถามจริงๆคือตามหัวข้อนะคะ แล้วก็ลืมตา มาเลือกคริสตัลได้เลย เดี๋ยวนุ่นจะให้ดู เดี๋ยวนุ่นจะซูมที่คริสตัล 1ม่วง2ฟ้า3เหลืองนะคะ น่าจะเลือกได้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กองแรกเลยนะคะคริสตัลสีม่วง เดี๋ยวนุ่นขออนุญาตเป็นตัวแทนของเขานะคะ ในการอ่านไพ่นะคะ แล้วก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะว่าเป็นคลิปอ่านโดยรวมนะคะ แล้วก็นุ่นก็ฝากนะคะการสมัครสมาชิกช่องนะคะ รายละเอียดเนี่ยสามารถทักไปสอบถามนุ่นได้ที่ LINE นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ มีตั้งแต่ราคา 50 บาทนะคะ 80 บาท แล้วก็ 100 บาทนะคะ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาถ้านุ่นอ่านไพ่ช้าเร่งความเร็วได้เลยนะคะ ที่อยากถามจริงๆคือ คุณคิดจะมีครอบครัวคุณคิดจะสร้างครอบครัวหรือยังหรือคุณมองใครไว้ในเรื่องของการจะเป็นแฟนเป็นคนรักแบบจริงจังหรือคุณเคยคิดในเรื่องของการแต่งงานไหม คุณรู้ไหมว่าฉันเฝ้าอยากรู้เรื่องราวของคุณฉันอยากรู้ว่าคุณเป็นเช่นไรบางครั้งคุณเองก็ปิดเรื่องราวความลับหรือว่ามีเรื่องราวส่วนตัวมากมายที่ฉันไม่รู้การอ่านใจคุณมันยากมากเลยนะฉันไม่รู้ว่าคุณมีความลับอะไรบ้างซึ่งความลับของคุณมันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเหนื่อยใจ ฉันเจ็บปวดนะบางทีที่ได้ยินคำพูดการกระทำหรือการแสดงออกของคุณที่ทำให้ฉันรู้สึกเจ็บปวดมากๆฉันไม่รู้ว่าคุณรู้ไหมว่าฉันกำลังเจ็บปวดในสิ่งที่คุณทำอยู่ ฉันเศร้าเสียใจ หรือคิดถึงเรื่องราวอดีตเก่าๆที่มันเคยพังเคย เลิกกันหรือเคยทะเลาะกันคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันน่ะรู้สึกอย่างไรนะตอนนี้ ฉันน่ะเห็นคุณสดใสคุณมีความสุขดีทุกอย่างคุณแตกต่างจากสิ่งที่ เคยเป็นเมื่อก่อนคุณดูโดดเด่นคุณดูเฉิดฉายเหมือนคุณไม่แคร์ฉันแล้วจริงๆคุณยังแคร์ฉันอยู่ไหม คุณมีความสุขมากๆจนฉันรู้สึกกลัวว่าคุณจะไม่อยากมีความสุขร่วมกันไปกับฉันคุณยังอยากมีครอบครัวคุณอยากมีความรักคุณยังอยากแต่งงานแล้วคนคนนั้นยังเป็นฉันอยู่หรือเปล่า บางครั้งฉันก็ลังเลฉันก็ไม่แน่ใจในความรู้สึกของคุณว่าคุณยังมีฉันอยู่ในใจเหมือนที่ฉันเคย เป็นคนคนนั้นอยู่เสมอแต่ฉันไม่แน่ใจแล้วว่าตอนนี้คนคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณใช่ฉันไหม ฉันเคยตัดสินใจผิดพลาดฉันเคยลังเลแต่ณตอนนี้ฉันไม่เหลือความลังเลใดๆเลยฉันจึงอยากถามเธอว่าเธอพร้อมที่จะฟังความจริงจากปากฉันไหมพร้อมที่จะฟังความรู้สึกจากปากฉันหรือไม่ ฉันรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เธอทำให้ฉันมันคือความปรารถนาดีมันคือสิ่งดีๆที่มอบให้กันมันพิเศษมากๆจนฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้อยากเป็นเพื่อนแล้วฉันก็รู้ว่าคุณเองก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนเช่นกันเพราะฉะนั้นความรู้สึกเรายังตรงกันอยู่ไหม หรือว่าคุณเปลี่ยนไปแล้วหรือว่าคุณมีใครในฝันแล้วหรือว่าคุณวางแผนชีวิตความรักไปที่ใครคนอื่นแล้วช่วยโปรดบอกฉันทีได้ไหมย้ำให้ฉันแน่ใจว่าสิ่งที่ฉันคิดมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ความฝันมันไม่ใช่จินตนาการมันไม่ใช่เรื่องที่พร่ำเพ้อหรือฉันพรรณนาไปคนเดียว ฉันน่ะขอโทษนะที่เมื่อก่อนน่ะ สนใจแต่เรื่องงานหรือว่าสนใจแต่เรื่องของตัวเองจนทำให้มันมีช่องว่างระหว่างเราและช่องว่างนั้นน่ะตอนนี้ฉันพร้อมที่จะ ขยับความสัมพันธ์ไม่อยากให้มีช่องว่างนั้นเกิดขึ้นอีกแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันจะทันอยู่ไหม ตอนนี้เธอไม่ได้เป็นคนที่ฉันหลงไหลแค่รูปร่างหน้าตาแล้วนะแต่ทุกสิ่งที่เป็นคุณมันทำให้ฉันหลงไหลฉันหลงไหลจิตใจที่ดีงามของคุณด้วยคุณรู้ไหม และฉันก็คิดว่าถ้ามีครอบครัวหรือถ้าฉันจะมีครอบครัวสักคนเนี่ยฉันก็อยากให้คนคนนั้นเป็นคุณเป็นคนที่ยืนเคียงข้างฉันแล้วก็เติบโตไปด้วยกัน คุณรู้ใช่ไหม ฉันอะเครียดนะเครียดมากๆจนมันเลยความเครียดไปแล้วอะ คุณรู้ไหมว่าฉันอะคิดถึงคุณทุกคืนคิดถึงคุณทุกวันจนนอนไม่เคยหลับเลย มันเป็นความเครียดจนกลายเป็นการวิตกจริตอะมันถึงบอกฉันถึงได้บอกไงว่ามันเกินเครียดไปแล้วมันกลายเป็นความวิตกจริตของฉันไปแล้วนะ เพราะคุณอะดูดีคุณดูสวยดูหล่อดูเลอค่ามากๆคุณดูมีความมั่นใจคุณดูมีความสุขโดยที่ไม่ต้องมีฉันอีกแล้วอะ คุณรู้ไหมฉันไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้หรือสิ่งที่คุณเป็นนะตอนนี้เลยคุณดูดีคุณ perfect แต่มันทำให้ฉันกลัว กลัวว่าวันหนึ่งคุณจะจากฉันไปกลัวว่าวันหนึ่งความสัมพันธ์ของเราจะจบลงกลัวว่าคนคนนั้นที่อยู่ในใจคุณจะไม่ใช่ฉันอีกแล้ว ฉันกลัวจริงๆนะ คุณ โปรดบอกฉันทีเถอะฉันไม่อยากคิดคนเดียวฉันไม่อยากไตร่ตรองคนเดียวไม่อยากเข้าข้างตัวเอง ย้ำให้ฉันมั่นใจหน่อยได้ไหมว่าคนที่อยู่ในใจคุณยังเป็นฉันอยู่ นี่คือสิ่งที่เขา อยากจะถามคุณนะคะตามหัวข้อที่กล่าวไว้ว่าที่อยากถามจริงๆคือนะคะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เขาอยากถามคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะยังไงถ้ายังมีโอกาสพูดคุยกันก็ไปเคลียร์ใจกันนะคะจะได้เข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ความรักก็จะได้ เข้าใจกันมากขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าเขาเองเนี่ย คืออยากจะถามคุณมากมายแหละเพราะว่าคุณดูมีความเปลี่ยนไปเปลี่ยนจนเขาอ่ะคนที่เคยอยู่เคียงข้างคุณเนี่ยรู้สึกกังวลใจรู้สึกกลัวจะสูญเสียคุณไปนะคะยังไงก็ไปเคลียร์ใจกันนะคะก็ขอให้สมหวังในความรักนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ตอนที่กองที่2นะคะคริสตัลสีฟ้า คลิปนี้นะคะเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสหรือเครียดมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ สำหรับใครนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ได้ทุกเพศนะคะ เปลี่ยนสรรพนามเอาเองนะ แล้วก็ถ้านุ่นอ่านไพ่ช้านะคะรบกวนเร่งความเร็วได้เลยนะ เดี๋ยวเรามา ให้นุ่นนะคะ นุ่นจะเป็นตัวแทนของเขาคนนั้นนะคะ ในการถามสิ่งที่เขาอยากถามคุณนะคะ ตามหัวข้อที่พูดไว้ว่าที่อยากถามจริงๆคือ ที่อยากถามจริงๆคือ คุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนมีความสามารถนะ คุณสามารถอ่านใจใครมากมายได้หลายคน แล้วคุณอ่านใจฉันได้ไหม คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่มันกำลังรอ เรื่องราวระหว่างเราที่ฉันกำลังรออยู่ มันจะทำให้คุณอาจจะเซอร์ไพรส์หรือไม่เซอร์ไพรส์ก็ได้แต่ฉันแค่อยากรู้ว่าคุณรู้หรือคาดเดาหรือรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าที่มันจะเกิดขึ้นไหม คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของเราน่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงคุณได้สังเกตไหม ว่าเมื่อก่อน การที่จะเข้าหาฉันน่ะคุณต้องใช้แรงกายใช้ความทุ่มเทหรือคุณต้องแข่งขันกับใครมากมายหลายๆคนแต่ณตอนนี้คุณไม่มีคู่แข่งแล้วนะคุณรู้ไหม คุณรู้ไหมว่าคุณคือคนที่ฉันวางไว้ในใจไม่ได้คิดที่จะมีใครใหม่แล้วไม่ได้คิดที่จะมีใครเพิ่มด้วย เพราะว่าก็ไม่มีใครที่จะดีกับฉันเหมือนที่คุณมีไม่มีใครที่จะใจดีแสนดีอย่างที่คุณเป็น ฉันเอง อยากสื่อสารกับคุณมากๆเลยนะคุณรู้ไหม คุณรู้ไหมว่าฉันมีคำพูดมากมายที่อยากจะพูดกับคุณ แต่ฉันก็ไม่แน่ใจว่าคุณอ่านใจหรือเดาใจฉันออกหรือเปล่า เรื่องราวของเราคุณอาจจะคิดว่ามันจบแต่สำหรับฉันมันไม่จบนะ ฉันยังรอโอกาสรอจังหวะที่จะพูดคุยกับคุณอยู่แล้วคุณล่ะคิดเหมือนกันบ้างไหม ตอนนี้ไม่มีใครวุ่นวายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเราแล้วนะเพราะฉันจะไม่ให้คนเหล่านั้นมายุ่งวุ่นวายในความสัมพันธ์ของเราอีกแล้ว แล้วเธอล่ะ พร้อมที่จะเผชิญหน้าหรือพร้อมที่จะพูดคุยเปิดใจคุยกันไหม ฉันยอมรับว่าเมื่อก่อนความรักของฉันเนี่ยหรือความรักของเรามีคนวุ่นวายมากมายมีคนพร้อมที่จะเข้ามาในชีวิตฉันมากมายแต่ตอนนี้ฉันกันคนเหล่านั้นออกไปเพื่อเธอเลยนะเธอรู้หรือเปล่า ฉันอะ อยากคาดหวังว่าฉันก็อยากประสบความสำเร็จในความรัก แล้วถ้าเธอกังวลใจเรื่องคนเก่าๆของฉันในชีวิตฉันเนี่ยจะมีคนเก่าๆแฟนเก่า คนรักเก่าเธอไม่ต้องกังวลใจแล้วนะ เพราะว่าฉันตัดคนเหล่านั้นฉันลืมคนเหล่านั้นหมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเธอสบายใจได้นะ ว่าตอนนี้แฟนเก่าคนรักเก่าคนเก่าๆไม่มีอิทธิพลต่อชีวิตฉันแล้ว ฉันอยากให้เธอรู้ไว้ เมื่อเธอรู้อย่างนี้แล้วอะว่าฉันอะ ตัดทุกคนเคลียร์ทุกคนแล้วอะเธอจะให้อภัยฉันไหม เธอจะกลับไปปรับความเข้าใจกับฉัน หรือเธอยังอยากคุยกับฉันอยากคบกับฉันอยู่หรือเปล่า ฉันนะไม่รู้หรอกนะ ว่าการเป็นแฟนที่ดีเป็นคนรักที่ดี การมีครอบครัวที่อบอุ่นมันเป็นยังไง แต่คุณอะช่วยสอนฉัน หรือช่วย เรียนรู้ไปด้วยกันกับฉันจะได้ไหม ฉันอะ ไม่คบใครเผื่อเลือกแล้ว ฉันเลือกเธอแล้ว ให้เธอเป็นที่หนึ่งแล้ว จริงๆนะ ฉันอยากบอกเธอจริงๆนะ ฉันไม่ใช่เด็กคนนั้นที่มองไม่เห็นคุณค่าของความรักของเธออีกแล้ว ฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ พร้อมที่จะเรียนรู้ความรักจากเธอ พร้อมที่จะให้ความรักจากเธอด้วย ฉันปรับสมดุลตัวเอง และฉันก็พยายามจะปรับสมดุลความรักของเรา ฉันก็หวังว่าเธอจะปรับ แล้วก็ให้โอกาสฉัน ได้เรียนรู้กันใหม่อีกครั้งนะ แต่ฉันกลัวเหลือเกิน เพราะเธอเป็นคนที่ใจเด็ด เด็ดขาด เพราะฉะนั้น วางดาบก่อน ได้ไหม ฉันขอร้องนะ แล้วลองเปิดใจคุยกัน หันหน้ามาคุยกัน อย่าดุใส่ฉันนักเลย ฉันกลัวเธอไปหมดแล้ว เธอไม่รู้หรอว่าฉันกลัวเธอมาก เธอมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของฉันมากๆเลยนะ เธอรู้ไหม ฉันรู้ที่เธออดทนน่ะ ฉันรู้ถึงความพยายามทั้งหมดที่เธอมี แล้วเธอรู้หรือเปล่าว่าความอดทนของเธอสิ่งที่เธอเป็นน่ะ มันควบคุมให้สิงโตอย่างฉันน่ะ กลายเป็นแมวเชื่องๆดีๆนี่เอง ฉันจะคุยกับเธอ ฉันจะสื่อสารกับเธอ ขอแค่เธอให้โอกาส ขอแค่เธอ ส่งสัญญาณมา ฉันก็พร้อมที่จะลุย เพราะฉะนั้นโปรดส่งสัญญาณมาหน่อยได้ไหม ว่าฉันคนนี้ยังมีความหวังในความรักความสัมพันธ์นี้อยู่ ฉันไม่ใช่คนโลเล ฉันเป็นคนที่รักใครรักจริง และตอนนี้ฉันรักแค่เธอนะ อย่าคิดมากเลย ฉันไม่มีใครแล้ว อย่าจินตนาการเยอะเกินไปเลย ฉันมีแค่เธอคนเดียว และฉันก็อยากให้เธอเชื่อใจฉัน ได้โปรดเชื่อใจฉันหน่อยได้ไหม มาเริ่มต้นกันใหม่เถอะนะ ให้ฉันเป็นคนนั้น คนที่ดูแลเธอ ให้ฉันเป็นคนนั้นที่ได้เรียนรู้ด้วยกันไปกับเธอ ให้ฉันเป็นคนนั้นที่เรามาเริ่มต้นบทเรียนความรักใหม่ด้วยกันนะ ให้โอกาสฉันได้ไหม นี่คือคำขอร้องจากฉัน ผู้ซึ่งไม่เคยขอร้องจากใครเลยนะ เธอรู้หรือเปล่า นี่คือนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกอยากจะถาม ที่อยากถามจริงๆก็คืออยากจะถามคุณว่าให้โอกาสเขาได้ไหม มาเรียนรู้กันใหม่ มาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กันใหม่ เขาเนี่ยพร้อมที่จะเป็นคนนั้นแล้วนะ คนที่จะเรียนรู้ไปกับคุณ คนที่จะ ก้าวเดินไปข้างหน้ากับคุณ เขาไม่รู้หรอกว่าความรักคนรักหรือครอบครัวที่อบอุ่นมันเป็นแบบไหน ซึ่งเขาก็อยากจะเรียนรู้ไปกับคุณและอยากให้คุณเป็นคนสอนเขา อยากมาเริ่มต้นกับความรักกันใหม่นะคะ สิ่งที่เขาอยากถามก็คือคุณจะให้โอกาสเขาได้ไหมนะคะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่รักใครเผื่อเลือกแล้ว ไม่ได้มีใครมากมาย ไม่ให้ใครมายุ่งวุ่นวายในความรักความสัมพันธ์แล้ว เขาจะปกป้องคุณทุกวิถีทางเนี่ย คุณจะให้โอกาสในความรักของเขาไหมนะคะ ถ้าคุณจะให้โอกาสก็ส่งสัญญาณบอกให้เขารู้นะคะ หรือไปเคลียร์ใจกันนะคะ จะได้สมหวังในความรัก เพราะว่าที่เห็นเนี่ยเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆนะคะ ยังไงนุ่นก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2 ขอให้คุณนะคะมีความสุขสมหวังในความรัก ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณที่ทำทางสแตมป์ให้ด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณลูกดวงนะคะ ที่ทักมาดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ นุ่นจะแนบไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จ้ะ มาต่อกันที่ คริสตัลสีเหลืองนะจ๊ะ ในหัวข้อที่ว่าที่อยากถามจริงๆคือนะคะว่าเขาอะอยากถามอะไรกับคุณอยากรู้อะไรเกี่ยวกับคุณนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้อย่าซีเรียสมากจนเกินไปนะคะดูไว้เป็นแนวทางถ้านุ่นอ่านไพ่ช้านะคะสามารถเร่งความเร็วได้เลยนะดูได้ทุกเพศทุกเพศเลยนะคะถ้าคุณมีความรักนะ ที่อยากถามจริงๆคือ อุปสรรคในความรักของเราอ่ะมันเยอะ ถ้าเธอจะคบกับฉัน ถ้าเธอจะรักกับฉัน เธอพร้อมจะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันหรือเปล่า ปัญหาฉันไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าฉันจะสามารถจูงมือเธอข้ามผ่านปัญหาต่างๆไปได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นน่ะ เธอก็ต้องฝ่าฟันหรือเธอก็ต้องแข็งแกร่งในระดับหนึ่ง ซึ่งเธอพร้อมไหม เรื่องราวความรักของเรามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ซึ่งความเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะฉันไม่รู้หรอกว่าผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไร ฉันรู้แค่ว่าฉันอยากได้คนที่ไม่ได้มีแค่ความรักที่จะเดินไปกับฉันอย่างเดียว แต่ฉันอยากได้คนที่พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันด้วย ฉันอยากได้คนที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะไม่เดินหนีหายไปจากความรักครั้งนี้ จะไม่เดินหนีหายไปจากฉัน ไม่ว่าจะเหนื่อยหนักแค่ไหนก็ยังจะแบกกันไปอยู่ และฉันก็อยากได้คนที่ในวันข้างหน้าจะเดินทางไปด้วยกัน จะจับมือกัน แล้วข้ามผ่านเรื่องราวที่มันยากมากๆไปด้วยกันนะ แต่ว่าฉันบอกไว้ก่อนว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานตอนนี้นะ ถ้าเธอจะคบกับฉัน เธอต้องรับเรื่องนี้ให้ได้ด้วย เธอรับได้ไหม เพราะฉันยังมีอะไรหลายๆเรื่องที่ฉันจะต้องจัดการให้สำเร็จ ซึ่งฉันก็อยากให้เธอเข้าใจฉันนะ เพราะว่าฉันยังไม่รู้สึกว่าฉันรักเธอมากพอจนที่จะเป็นครอบครัวได้ แต่ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้กับเธอ แต่ว่าฉันยังไม่ได้รักเธอขนาดนั้น เธอเข้าใจใช่ไหม เดินทางไปด้วยกัน ค่อยๆเรียนรู้กันไป ไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นหรอก ฉันก็อยากให้เธอเข้าใจนะ ไม่ว่าหนทางมันจะยาวไกลแค่ไหน ยากลำบากแค่ไหนอ่ะ ฉันก็อยากให้รู้ว่าเนี่ย ถ้าเธอเดินไปกับฉันแล้วอ่ะ เธอต้องยอมรับมันได้ด้วยนะ ว่าเส้นทางที่เราเดินไปอ่ะ มันไม่ได้ราบรื่น ไม่ได้ราบเรียบ มันมีอุปสรรค เธออาจจะต้องบางครั้ง เธออาจจะต้องเหน็ดเหนื่อย เธออาจจะต้องคิดมาก เธออาจจะต้องรับกับ แรงกดดันหรือภาระกดดันต่างๆ แต่ฉันบอกไว้เลยนะ ถ้าเธอไม่ทิ้งฉันอ่ะ ฉันก็ไม่ปล่อยมือจากเธอหรอก แค่เธออยู่ข้างๆฉัน แล้วค่อยๆเติบโตไปด้วยกัน ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกัน จนถึงวันที่ฉันพร้อม เธอโอเคไหม ฉันน่ะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง และมีหลายๆเรื่องที่ฉันน่ะไม่ได้บอกเธอ หรือเธอยังไม่รับรู้ แล้วเธอจะรับในตัวตนในสิ่งที่ฉันเป็นได้หรือเปล่า ถ้าอยู่ๆฉันไม่ได้สนใจเธอเหมือนที่เคยสนใจ หรือถ้าอยู่ๆวันนึงฉันเอาแต่ทำงาน ฉันเอาแต่สนใจงาน จนหลงลืมเธอไปบ้างอ่ะ เธอจะอดทนได้ไหม เธอจะอยู่ได้โดยที่ไม่ได้คร่ำครวญ ไม่ได้เรียกร้องได้ไหม ฉันอยากได้คนที่แข็งแกร่ง ฉันอยากได้คนที่รักตัวเอง ฉันอยากได้คนที่ดูแลตัวเองได้ด้วย ไม่ได้คร่ำครวญหรือว่าต้องร้องขอการที่จะอยู่กับฉันตลอดเวลาน่ะ แล้วก็บอกไว้ก่อนเลยนะ เรื่องของการมีลูกหรือว่าเรื่องของ การนอกใจ เรื่องของการที่ เธอจะมีคนอื่น หรือคาดหวังว่าจะมีลูกนะตอนนี้ ฉันให้เธอไม่ได้นะ แล้วก็ห้ามนอกใจฉันเด็ดขาด ไม่ว่าเธอจะอยากมีครอบครัวหรือเธออยากจะไปจากฉันน่ะ เธอจะไม่มีวันได้ไปง่ายๆเพราะฉะนั้นก่อนที่เธอจะเดินเข้ามาในชีวิตฉันน่ะฉันเตือนแล้วนะ ฉันรู้มันเครียดฉันรู้ว่ามันตัดสินใจยากฉันถึงให้เวลาเธอคิดทบทวนก่อนที่จะก้าวเข้ามาในชีวิตของฉัน ก้าวเข้ามาแล้วออกไปไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะฉันจะไม่ให้เธอออกไปง่ายๆแน่นอน เธอต้องอยู่กับฉันยันแก่ยันเฒ่าต่อให้หนทางมันจะเป็นยังไงอะต่อให้อุปสรรคมันจะมีมากแค่ไหนเธอก็ต้องอยู่กับฉัน ฉันให้เธอเลือกฉันให้เธอกำหนดชะตาลิขิตของตัวเธอเองว่าเธอจะไปในเส้นทางไหนจะไปกับฉันหรือจะปล่อยให้ความรักครั้งนี้มันจบเพียงแค่ตอนนี้เลยก่อนที่เธอจะก้าวเข้ามาในหัวใจฉันมากไปกว่านี้ ตัดสินใจเถอะนะแล้วเราจะได้ออกทางไกลเดินทางไกลในความรักความสัมพันธ์นี้ด้วยกัน อย่ามาบอกว่าเป็นเพื่อนนะฉันไม่ได้อยากมีเพื่อนถ้าไม่เป็นคนรักกันก็คือไม่เป็นเพื่อนนะ ฉันให้เวลาเธอคิดทบทวนให้ดี เรื่องความรักในฝันจินตนาการในฝันมันไม่มีหรอกฉันไม่เชื่อฉันเชื่อความรักนะปัจจุบันสิ่งที่เราก็ทำมากกว่า ตัดสินใจให้ดีแล้วมาให้คำตอบฉันนะฉันรอคำตอบจากเธออยู่ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะ พูดกับคุณนะคะที่อยากถามจริงๆคือเขาอยากถามว่า คุณอะพร้อมที่จะมาเป็นแฟนเขาไหมพร้อมที่จะมาคบกับเขาไหมพร้อมที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาไหมถ้าพร้อมอะบอกสิ่งอย่างหนึ่งเลยนะที่คุณเข้าไปในชีวิตเขาคุณต้องทนต่อความยากลำบากหรือทนต่ออุปสรรคมากมายซึ่งเขาเนี่ยก็ อยากได้คนที่ทนได้แล้วก็ดูแลตัวเองได้ด้วยเหมือนกับเป็นสีทนได้อะค่ะเข้าไปในชีวิตเขาแล้วเนี่ยคุณจะออกจากชีวิตเขายากมากเขาจะไม่ยอมง่ายๆนะเพราะคนนี้เขาบอกแล้วว่ากว่าจะเข้าไปอะ คุณคิดให้ดีก่อนเพราะเขาไม่ใช่คนที่จะให้ใครเข้าไปง่ายๆเมื่อคุณเข้าไปแล้วคุณต้องคิดให้ดีนะเพราะว่าถ้าคุณคิดไม่ดีคุณจะออกเนี่ย เรื่องใหญ่นะเขาแบบเขาเตือนอันนี้คือสิ่งที่เขาเตือนแล้วเขาอยากบอกว่าถ้าคุณพร้อมจะเข้าไปอะถ้าคุณพร้อมจะเป็นคนนั้นอะคุณต้องคิดให้ดีและไม่ใช่เรื่องง่ายนะถ้าคุณเข้าไปในชีวิตเขาแล้วอะเรื่องของการแต่งงานหรือว่าเรื่องของการสร้างครอบครัว เขายังไม่ได้คิดนะตอนนี้ แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานด้วย อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะถามว่า คุณรู้ไหม คุณจะยอมรับได้ไหม ถ้าคุณยอมรับได้ คุณเข้าไปในชีวิตเขาได้ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะถามนะคะ ยังไงก็ค่อนข้างจะแบบ เป็นสีทนได้นิดนึง ถ้าคุณอดทนได้ก็ลองดูนะคะ แต่ว่าถ้าไม่รู้สึกว่าไม่ไหวก็ถอยออกมา หรือว่าลองดูไปอีกสักระยะนึงไหมก่อนที่จะตัดสินใจอะค่ะ อยากให้คิดให้รอบคอบเนาะ ชีวิตมันเป็นของเรานะคะ เรากำหนดได้ เราเลือกเองได้นะคะ อย่าไปฝากชีวิตไว้ที่ใครนะคะ ยังไงนุ่นก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทานสแตมให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกดวงที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิป แล้วก็วันนี้นุ่นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย